กระแสความตึงเครียดระหว่างเขมรและไทยเริ่มพุ่งสูงขึ้น หลังรัฐบาลเขมรส่งคำร้องต่อองค์กรระหว่างประเทศกล่าวหาว่าไทยละเมิดข้อตกลงชายแดน ซึ่งสร้างแรงสะเทือนให้ภูมิภาคต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดเมื่อหลายฝ่ายกังวลว่าปัญหาเล็กอาจปะทุเป็นความขัดแย้งใหญ่ได้หากไม่มีการบริหารจัดการอย่างรอบคอบจากทั้งสองประเทศอย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหวของเขมรกลับไม่เป็นไปตามที่หวังเพราะจีน ซึ่งเคยเป็นพันธมิตรใกล้ชิดเลือกที่จะไม่ออกมาหนุนหลังในทันที โดยอ้างว่าต้องการความสงบ และความมั่นคงของภูมิภาคเป็นหลักทำให้ผู้นำเขมรรู้สึกถึงแรงกดดัน ที่เพิ่มมากขึ้นเมื่อการสนับสนุนสำคัญเริ่มสั่นคลอน ขณะเดียวกันอาเซียนที่เขมรคาดหวังว่าจะช่วยหนุนในเวทีระหว่างประเทศ ก็ยังคงรักษาท่าทีเป็นกลางแม้เขมร จะพยายามโน้มน้าวให้ประเทศเพื่อนบ้านให้การสนับสนุนแต่หลายประเทศเลือกที่จะไม่เสี่ยงต่อการเผชิญหน้าโดยไม่จำเป็นมาเลเซีย และอินโดนีเซียออกท่าทีชัดว่าพวกเขาต้องการหลีกเลี่ยงการถูกดึงเข้าไปในความขัดแย้งที่ซับซ้อน โดยกล่าวว่าการแก้ไขข้อพิพาททางชายแดนควรเกิดขึ้นผ่านโต๊ะเจรจาเท่านั้น ไม่ใช่การสร้างแรงกดดันทางการเมืองที่อาจส่งผลต่อทั้งภูมิภาคเมื่อไม่ได้รับการสนับสนุนตามที่คาดหวังผู้นำเขมรเริ่มเผชิญคำถามจากประชาชนในประเทศว่าการเดินเกมกดดันไทยนั้นมีเหตุผลเพียงพอหรือไม่และทำไมพันธมิตรสำคัญหลายประเทศกลับไม่ให้การสนับสนุนอย่างชัดเจนเหมือนในอดีตที่ผ่านมาฝ่ายค้านในเขมรใช้โอกาสนี้โจมตีรัฐบาลโดยกล่าวว่าการเดินเกมแข็งกร้าวในเวทีระหว่างประเทศเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดเพราะทำให้ประเทศโดดเดี่ยวมากขึ้นและทำให้เศรษฐกิจที่กำลังอ่อนแออยู่แล้ว ต้องเผชิญความเสี่ยงเพิ่มเติมไทยเองยังคงรักษาท่าทีสุขุม และไม่ตอบโต้ด้วยถ้อยคำรุนแรงโดยฝ่ายความมั่นคงของไทยออกมาตรการเฝ้าระวังชายแดนเพิ่มขึ้นแต่ยังคงย้ำว่าต้องการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีและพร้อมให้ความร่วมมือในการพูดคุยเพื่อคลี่คลายปัญหานักวิเคราะห์หลายรายมองว่าพฤติกรรมของเขมรมีส่วนมาจากแรงกดดันภายในประเทศที่ต้องการสร้างภาพลักษณ์แข็งแกร่ง ต่อประชาชนแต่กลับกลายเป็นว่าการส่งคำร้องฟ้องไทยในเวทีระหว่างประเทศกลายเป็นการเดินหมากที่เสี่ยงและผิดพลาดจีนเองแม้จะไม่ออกมาสนับสนุนเขมรอย่างเปิดเผยแต่ก็จับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะไม่ต้องการให้ภูมิภาคเกิดความไม่มั่นคงที่อาจกระทบผลประโยชน์ ในระยะยาวของตนโดยเฉพาะเส้นทางการลงทุนในโครงการตัก ง่างสร้างขณะเดียวกันในเวทีอาเซียนเจ้าหน้าที่ระดับสูงของหลายประเทศย้ำว่าการรักษาสมดุลของภูมิภาคเป็นสิ่งสำคัญและไม่ควรให้ข้อพิพาททวิภาคีกลายเป็นความขัดแย้งใหญ่ที่ดึงเพื่อนบ้านเข้ามามีส่วนร่วมโดยไม่จำเป็นเขมรเริ่มส่งผู้แทนไปยังหลายประเทศเพื่อขอการสนับสนุนเพิ่มเติมแต่กลับได้เพียงถ้อยแถลงระดับกลางๆที่ไม่ช่วยให้สถานการณ์ในเวทีโลกเปลี่ยนไปมากนัก ทำให้รัฐบาลเริ่มกังวลว่าความเคลื่อนไหวครั้งนี้อาจย้อนกลับมาทำร้ายภาพลักษณ์ตนเองการเมืองภายในเขมร เริ่มสั่นคลอนเมื่อประชาชนบางส่วนตั้งคำถามว่ารัฐบาลกำลังทำให้ประเทศตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากโดยไม่จำเป็นขณะที่เศรษฐกิจยังเผชิญแรงกดดันจากหลายปัจจัยทั้งในและนอกประเทศไทยยังคงเน้นการสื่อสารในเชิงสร้างสรรค์ โดยส่งสัญญาณว่าพร้อมร่วมมือหากเขมรต้องการเจรจาและย้ำว่าการร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อนบ้านคือกุญแจสำคัญในการรักษาความสงบ และความมั่นคงของภูมิภาคนี้สื่อระดับนานาชาติประเมินว่าสถานการณ์ที่เขมรหวังว่าจะทำให้ไทยถูกกดดันกลับกลายเป็นว่าตนเองเป็นฝ่ายเผชิญแรงต้าน เพราะส่วนใหญ่เห็นว่าท่าทีของไทยค่อนข้างสุขุม และมีเหตุผลมากกว่าในการประชุมระดับภูมิภาคครั้งล่าสุดเขมรไม่ ได้รับถ้อยแถลงสนับสนุนจากอาเซียนตามที่คาดหวังทำให้ผู้นำเขมร ต้องปรับกลยุทธ์ใหม่ และพยายามลดน้ำหนักทางการทูตที่อาจทำให้ประเทศดูตั้งตนเป็นปฏิปักษ์กับเพื่อนบ้านนักวิชาการหลายคนเห็นตรงกันว่าความเคลื่อนไหวของเขมรครั้งนี้เป็นความพยายามแก้ปัญหาภายในที่สะท้อนผ่านเวทีระหว่างประเทศมากกว่าจะเป็นข้อพิพาทที่รุนแรงจริงจังเพราะหลายฝ่ายยังสามารถเจรจาได้หากทั้งสองประเทศมีเจตนาร่วมกันความเงียบของจีน ในประเด็นนี้ถูกมองว่าเป็นสัญญาณว่าปักกิ่งไม่ต้องการให้เกิดการแบ่งขั้วในภูมิภาคอาเซียนเพราะอาจส่งผลต่อผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์ของตนในระยะยาวมาเลเซียยังยืนยันว่าพร้อมทำหน้าที่เป็นตัวกลาง หากจำเป็นแต่ไม่ต้องการให้ประเทศตนต้องเข้าไปยืนอยู่ข้างใดข้างหนึ่งในข้อพิพาท เพราะอาจกระทบความสัมพันธ์กับทั้งสองฝ่ายอินโดนีเซียเองเน้นย้ำว่า ควรให้ความสำคัญกับเสถียรภาพของภูมิภาคมากกว่าการตอบสนองต่อความตึงเครียดเฉพาะหน้า โดยเสนอว่าทั้งสองประเทศควรเปิดโต๊ะหารือผ่านช่องทางทางการทูตการที่เขมร ไม่ได้รับการสนับสนุนจากประเทศเพื่อนบ้านทำให้รัฐบาลต้องหันกลับมาประเมินกลยุทธ์ของตนใหม่ โดยหลายฝ่ายในเขมรเริ่มเรียกร้องให้ลดความแข็งกร้าว วาวและหันมาใช้แนวทางประนีประนอมมากขึ้นสถานการณ์นี้ยังสร้างแรงกระเพื่อมต่อการค้าชายแดนระหว่างไทยและเขมร แต่ผู้ประกอบการทั้งสองฝ่ายยังคงหวังว่าความตึงเครียดจะคลี่คลายโดยเร็วเพื่อไม่ให้กระทบการค้าขายที่มีมูลค่าสูง ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระบุว่า หากไม่มีการจัดการอย่างเหมาะสมการโต้เถียงในเวทีระหว่างประเทศอาจกลายเป็นชนวนให้เกิดความเข้าใจผิดในระดับพื้นที่ ซึ่งทั้งสองฝ่ายต้องพยายามหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดไทยยังคงเน้นการสร้างความมั่นใจแก่ประชาชนว่าชายแดนปลอดภัยและมีมาตรการเพียงพอขณะเดียวกันก็หลีกเลี่ยงการตอบโต้ทางการทูตที่อาจทำให้สถานการณ์บานปลายในฝั่งเขมรเริ่มมีเสียงเรียกร้องให้รัฐบาลหยุดใช้นโยบายแข็งกร้าวเพราะอาจสร้างความไม่มั่นคงภายในประเทศมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อเริ่มมีการตั้งคำถามว่าการฟ้องไทยจะทำให้ประเทศได้ประโยชน์อะไรจริงหรือไม่ชุมชนระหว่างประเทศยังคงย้ำว่าควรใช้กระบวนการทางการทูตในการแก้ไขปัญหาแต่หลายฝ่ายก็จับตามองว่าผู้นำเขมรจะมีท่าทีอย่างไรหลังไม่ได้รับการสนับสนุนตามที่คาดไว้เขมรเริ่มสร้างการสื่อสารใหม่ต่อประชาชนโดยอ้างว่านี่เป็นการปกป้องสิทธิของประเทศ แต่เสียงวิจารณ์ยังคงดังขึ้นเรื่อย หาเพราะหลายคนเห็นว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้มีต้นทุนทางการเมืองสูงเกินไปในทางกลับกัน ไทยได้รับคำชื่นชมจากหลายประเทศในภูมิภาคที่พยายามรักษาความสงบ และหลีกเลี่ยงการใช้ถ้อยคำรุนแรงที่อาจทำให้สถานการณ์ลุกลามมากขึ้นแม้สถานการณ์ยังไม่คลี่คลายอย่างสมบูรณ์แต่บรรยากาศการทูตเริ่มมีสัญญาณดีขึ้นเมื่อผู้แทนของทั้งสองประเทศเริ่มส่งข้อความไปยังกันและกันเพื่อเปิดทางสู่การเจรจาอย่างไม่เป็นทางการนักวิเคราะห์มองว่าหากทั้งสองประเทศสามารถเปิดโต๊ะเจรจาอย่างจริงจัง ปัญหานี้น่าจะคลี่คลายได้ค่อนข้างเร็วเพราะส่วนใหญ่เกิดจาก แรงกดดันทางการเมืองมากกว่าความขัดแย้งด้านความมั่นคงจริงจังสุดท้ายสถานการณ์เขมรที่ถูกเมินจากจีนและอาเซียนได้กลายเป็นบทเรียนสำคัญว่าการดำเนินนโยบายการทูตที่แข็งกร้าวโดยหวังพึ่งการสนับสนุนจากต่างชาติอาจไม่ใช่ทางออกที่มั่นคงและทั้งสองประเทศควรหันกลับมาใช้การเจรจาเพื่อรักษาความสงบ ในภูมิภาคอย่างยั่งยืน กระแสความไม่พอใจในเขมรเริ่มขยายวงกว้างขึ้นเมื่อกลุ่มนักวิชาการและองค์กรภาคประชาชนจำนวนหนึ่งออกแถลงการร่วมแสดงความกังวลว่าการยกระดับความขัดแย้งกับไทยโดยหวังพึ่งแรงสนับสนุนจากต่างชาตินั้นเป็นกลยุทธ์ที่ไม่มั่นคงและอาจนำประเทศไปสู่ความเสียหายทางการทูตระยะยาวหากไม่มีแผนรองรับที่รอบคอบมากพอการตั้งคำถามต่อรัฐบาลเริ่มรุนแรงขึ้นเมื่อเอกสารบางส่วนที่หลุดมาจากภายในหน่วยงานแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลบางฝ่ายประเมินผิดว่าจีน จะสนับสนุนเขมรอย่างเต็มที่ตามรูปแบบที่เคยเกิดขึ้นในอดีตแต่สถานการณ์ในภูมิภาคทำให้จีนเลือก ชักความเงียบเป็นอาวุธทางการทูตแทนที่จะออกมาแสดงจุดยืนชัดเจนความเงียบของจีน ทำให้ผู้เชี่ยวชาญเริ่มวิเคราะห์ว่าปักกิ่ง อาจกำลังวางตัวเป็นกลางเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดความแตกแยกภายในอาเซียนเพราะการสนับสนุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจสะเทือนต่อดุลผลประโยชน์ที่จีนวางไว้ในภูมิภาคนี้มานานหลายปีการคาดการผิดพลาดครั้งนี้ทำให้เจ้าหน้าที่บางคนในเขมรเริ่มหวั่นใจว่าความเชื่อมั่นของประชาชนต่อรัฐบาลอาจสั่นคลอนเพราะประชาชนจำนวนมากเชื่อว่าพันธมิตรระดับใหญ่จะยืนเคียงข้างในเวลาจำเป็นแต่กลับกลายเป็นว่าทุกฝ่ายเลือกถอยห่างหยอก หางระมัดระวังขณะเดียวกันบทวิเคราะห์ในไทยเริ่มสะท้อนความมั่นใจว่าการรักษาท่าทีสุภาพ และพร้อมเจรจาของไทยช่วยลดแรงกดดันจากนานาชาติได้มาก เพราะไทยไม่ตอบโต้ด้วยถ้อยคำรุนแรงทำให้สถานการณ์ดูเป็นฝ่ายตั้งรับมากกว่าตั้งรุกนักวิเคราะห์ในประเทศที่สามมองว่าเขมรกำลังประสบปัญหาผิดจังหวะทางการทูตเพราะเลือกยกระดับข้อพิพาทในช่วงเวลาที่อาเซียนกำลังพยายามรักษาความเป็นหนึ่งเดียวและไม่ต้องการให้มีความขัดแย้งใดเข้ามาเบี่ยงเบนทิศทางการทำงานของภูมิภาคการฟ้องไทยในเวทีระหว่างประเทศกลายเป็นดาบสองคมเมื่อหลายฝ่ายมองว่า ประเด็นดังกล่าวควรแก้ไขผ่านการเจรจาแบบทวิภาคีมากกว่าการนำขึ้นเวทีโลกเพราะอาจทำให้ทั้งสองประเทศเสียโอกาสในการสร้างความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและความมั่นคงหลายประเทศในอาเซียนรวมถึงเวียดนามฟิลิปปินส์และสิงคโปร์ก็เลือกที่จะรักษาท่าทีเป็นกลางโดยเด็ดขาดเนื่องจากไม่ต้องการให้ข้อพิพาทระหว่างสองชาติลามไปสู่ความขัดแย้งด้านการเมืองในกลุ่มซึ่งอาจส่งผลต่อเสถียรภาพของภูมิภาคทั้งหมดในเขมรมีรายงานว่าผู้ประกอบการด้านท่องเที่ยวและธุรกิจชายแดนเริ่มได้รับผลกระทบจากบรรยากาศความตึงเครียดเพราะจำนวนนักท่องเที่ยวและการ ค้าลดลงทำให้หลายฝ่ายเรียกร้องให้รัฐบาลรีบหาทางออกก่อนความเสียหายจะลุกลามแต่รัฐบาลเขมรยังคงยืนกรานว่าการเดินเกมนี้เป็นการปกป้องอธิปไตยทำให้หลายฝ่ายกังวลว่าอาจกลายเป็นเกมศักดิ์ศรีที่ยากจะถอยโดยไม่เสียหน้าแม้ผลลัพธ์จะไม่เป็นอย่างที่คาดไว้ตั้งแต่แรกก็ตามความกดดันจากฝ่ายภายในทำให้ผู้นำเขมรเริ่มมองหาทางออกที่ไม่ทำให้ประเทศดูเป็นฝ่ายพ่ายแพ้โดยมีการหารือภายในเพื่อหาวิธีลดระดับข้อพิพาทลงอย่างค่อยเป็นค่อยไปแต่ยังคงรักษาภาพลักษณ์ทางการเมืองของรัฐบาลไว้ขณะเดียวกันหน่วยงานด้านความมั่นคงของไทยยังคงเฝ้าระวังชายแดนอย่างใกล้ชิดแต่พยายามไม่แสดงท่าทีว่าจะยกระดับกำลังเพราะไม่ต้องการสร้างความหวาดกลัวหรือเข้าใจผิดที่อาจทำให้สถานการณ์ขยายวงโดยไม่จำเป็นไทยยังคงส่งสัญญาณทางการทูตแบบนุ่มนวลเพื่อแสดงให้เห็นว่าประเทศต้องการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าในทุกระดับซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านไม่เข้าข้างเขมรอย่างชัดเจนในการประชุมระดับภูมิภาคครั้งล่าสุดเขมรพยายามผลักดันให้มีการออกแถลงการสนับสนุนตนแต่ประเทศต่างๆกลับเลือกใช้ถ้อยคำกลางๆที่เน้นการรักษาสันติภาพและความมั่นคงมากกว่าการเข้าข้อ หางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างชัดเจนสถานการณ์นี้ทำให้เขมร เริ่มตระหนักว่าตนเองกำลังอยู่ในมุมอับทางการทูตเพราะทั้งพันธมิตรระดับใหญ่อย่างจีนและกลุ่มอาเซียนต่างเลือกวางตัวนิ่งทำให้ความตั้งใจที่จะกดดันไทยไม่มีน้ำหนักเพียงพอบางฝ่ายในเขมรเริ่มออกมาแสดงความไม่พอใจอย่างโจ่งแจ้งว่าการเดินเกมในครั้งนี้สร้างผลเสียมากกว่าผลดี เพราะทำให้ภาพลักษณ์ประเทศดูเหมือนกำลังใช้เวทีนานาชาติเป็นเครื่องมือทางการเมืองภายในมากกว่าที่จะเป็นการปกป้องผลประโยชน์ที่แท้จริงสื่อในไทยก็วิเคราะห์ไปในทิศทางเดียวกันว่าการเคลื่อนไหวของเขมรมี เป้าหมายทางการเมืองภายในเป็นหลัก โดยเฉพาะการสร้างความชอบธรรมให้รัฐบาลท่ามกลางแรงกดดันด้านเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องในช่วงหลายปีที่ผ่านมากลุ่มนักการทูตอาวุโสในภูมิภาคบางคนระบุว่าเหตุการณ์นี้เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนว่าการใช้เวทีระหว่างประเทศเพื่อแก้ปัญหาทวิภาคีนั้นมักไม่ได้ผล เพราะประเทศต่างๆมักคำนึงถึงผลประโยชน์ของตนเองมากกว่าการเข้าข้างใครอย่างเปิดเผยผลกระทบทางจิตวิทยาต่อประชาชนเขมรเริ่มชัดเจนขึ้นเมื่อความหวังว่า จะได้รับการสนับสนุนจากต่างชาติแทบไม่เกิดขึ้นจริงทำให้ความเชื่อมั่นต่อรัฐบาล ลดลงในหลายพื้นที่ตามรายงานที่หลุดออกมาจากระดับท้องถิ่น ขณะเดียวกันความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนไทยและเขมรในพื้นที่ชายแดน ยังดำเนินไปในระดับปกติเพราะผู้คนส่วนใหญ่ไม่อยากให้ความขัดแย้งทางการเมืองมีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวัน แต่ก็ไม่ปฏิเสธว่าความกังวลเริ่มเพิ่มขึ้นทีละน้อยบรรยากาศความไม่แน่นอนนี้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจชี้ว่า หากข้อพิพาทยืดเยื้อการค้าชายแดนที่มีมูลค่าสูงอาจได้รับผลกระทบรุนแรงซึ่งจะสะเทือนต่อทั้งสองประเทศโดยเฉพาะชุมชนที่พึ่งพากันและกันเขมรเริ่มมองทางเลือกใหม่คือการเจรจาลับกับไทยผ่าน หานอช่องทางไม่เป็นทางการเพื่อหาข้อตกลงเบื้องต้นที่ช่วยให้สถานการณ์คลี่คลายโดยไม่ทำให้รัฐบาลสูญเสียความน่าเชื่อถือทางการเมืองไทยตอบรับแนวคิดดังกล่าวอย่างระมัดระวัง โดยต้องการให้การเจรจาอยู่บนพื้นฐานของความจริงใจ ไม่ใช่เพียงกลยุทธ์ เพื่อกดดันเวทีนานาชาติ ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่เขมรจำเป็นต้องยอมรับหากต้องการลดความตึงเครียดจริงๆ ผู้สังเกตการระบุว่าความพยายามทางการทูตอย่างเงียบๆเริ่มสร้างผลลัพธ์เพราะท่าทีแข็งกร้าวของเขมรลดลงเล็กน้อยแม้จะยังไม่ประกาศถอยอย่างชัดเจนก็ตามหลายฝ่ายในเขมรเริ่มเสนอให้รัฐบาล ปิดพื้นที่ให้สื่อเข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องมากขึ้น เพื่อสร้างความเข้าใจใหม่ ต่อประชาชน เพราะการปิดกั้นข้อมูลอาจยิ่งทำให้เกิดความหวาดระแวงและความไม่พอใจในวงกว้างในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอาเซียนเริ่มเคลื่อนไหวเพื่อเตรียมช่องทางกลางสำหรับให้ไทยกับเขมรได้พบปะหารือเพราะไม่ต้องการให้ความขัดแย้งนี้ขยายวงจนกลายเป็นปัญหาระดับภูมิภาคการที่หลายชาติไม่ยอมหนุนหลังทำให้รัฐบาลเขมรต้องทบทวนบทบาทของตนในอาเซียนใหม่เพราะเดิมคาดหวังว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้จะทำให้ตนมีน้ำหนักมากขึ้น แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม โดยสิ้นเชิงนักการทูตเกษียณหลายรายเริ่มออกมาเตือนว่า หากเขมรยังคงเดินหน้าแบบดื้อดึง โดยไม่สนใจเสียงเตือนจากทั้งในและนอกประเทศ สถานการณ์อาจก่อให้เกิดการโดดเดี่ยวทางการทูตในระยะยาว ซึ่งยากต่อการกอบกู้กลับคืน สถานการณ์นี้จึงกลายเป็นบทเรียนสำคัญว่าการหวังพึ่งพันธมิตรภายนอก โดยไม่มีหลักฐานแห่งความร่วมมือที่มั่นคงอาจนำไปสู่ความผิดหวังได้ง่าย เพราะทุกประเทศมีผลประโยชน์ของตนเป็นตัวกำหนดการตัดสินใจท้ายที่สุด การที่จีนและอาเซียนวางตัวนิ่งไม่ได้หมายถึงการทอดทิ้งเขมรแต่สะท้อนให้เห็นว่าประเทศต่างๆต้องการให้ความตึงเครียดคลี่คลายด้วยวิธีสันติ และไม่ต้องการให้ความขัดแย้งระหว่างสองประเทศเพื่อนบ้านกลายเป็นชนวนที่กระทบเสถียรภาพของทั้งภูมิภาคในระยะยาว